สวัสดีครับ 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 เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมนัทนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดเลียบด่วนนะครับ เป็นตลาดวินเทจ วันนี้วันอังคาร ทุกวันอังคารนะฮะที่นี่จะมีตลาดนัดวินเทจนะครับเพื่อนๆไม่รู้เคยเดินมาหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าของวินเทจสวยๆงามๆแนวชิคๆเป็นยังไง เดี๋ยว ตามมาดีกว่า ครับ โอ้โหชอบมากเลย ผมชอบตัวนี้มากเลย น่ารักดี มีความเป็นเลกเก้อะ ใส่ทะเลสวยนะ โอเค แนววงล็อกก็มีนะครับ นี่เพียบเลย อันนี้เป็นงานแบบงานใหม่หรือว่าเป็นงานมือหนึ่ง
ส่วนมากจะเป็นมือสอง
มือสองเนี่ยฮะ
แท้ US อะ
โอเคอันนี้แท้ US เลยนะฮะ Pink Floyd โหสวยมากเลย Pink Floyd
แต่ว่าคือถ้างานพวกนี้ก็มันจะแล้วแต่ปีผลิต
อ๋อเหรอครับ อย่าง Pink Floyd เท่าไหร่ฮะตัวนี้
ถึงไฟตอนนี้ก็1,200 แต่ว่าพวกนี้จะอยู่ที่ปี
โอ้ 1,200นะฮะ
2000 จะอยู่ rate ราคาประมาณ
อ๋อ เป็นเสื้อวงตรีนะฮะ ใช่ป่ะ โอเค โอเคครับ สวยมากเลยฮะ มาดูได้ครับ อันนี้ก็สวยนนี่ Pink Floyd สวยดี มือสองแต่ราคาไม่ขี้ๆนะครับ อันนี้ของ บอกเลยของอเมริกาแน่นอน นี่ฮะบ๊อบมาเล่ก็มี มาเพียบเลย โอเคครับพี่ขอบคุณมากนะครับ มาร้านแรกก็โดนเลย เดี๋ยวเราไปร้านอื่นกันต่อดีกว่า โอ้ยร้านของเล่นร้านของเล่น เดี๋ยวดูโอ้ยน่ารักมากเลยครับ เป็นรถแบบ รถคลาสสิกนะฮะ โหสวยมากครับ ใครที่ชอบสะสมแนวรถแบบอันเนี้ยน่ารักมากเลย มีตั้งแต่พวกแบบรถเครนรถดับเพลิง นี่ฮะ น่ารัก เท่าไหร่ครับผมอันนี้950ครับนี่ฮะโอ้โหฝากซื้อลูกได้เลยน่ารักมาก ว้าวนี่ฮะโอ้โหตอนเด็กถ้าพาลูกมานี่ กรี๊ดแน่นอนผมบอกเลย เล่นเล่นได้ทั้งวันน่ะ น่ารักดีน่ารักดีนี่ฮะว้า นี่แล้วก็หมุนไปหมุนไป โอเค นี่ครับยังมีอีกนะฮะ ก็จะมีเป็นรถพวกรถเก๋ง นี่ครับ เพียบเลย โอ้โหเยอะมาก โดนอ่ะอยากได้อ่ะว้าวกีตาร์ก็มีนะครับ น่ารักมาก ซื้อไปประดับบ้านจะสวยมาก มีโล่ด้วย นี่ฮะ จะเป็นไม่ว่าจะเป็นพวกแบบซีดีเก่าๆ วง Dream Theater หรือว่าอันนี้ เมทัลลิก้า สวยมากเลย ผมว่า โอ้โห คอนก็มีนะ ผมว่า น่าซื้อไปสะสมมากกว่าแล้วตอนนี้ เครื่องเล่นน่าอาจจะไม่ค่อยมีละหรือจะเป็นพวกแบบสติกเกอร์ก็ได้นะ สติกเกอร์แบบวงอะไรอย่างนี้ มีหมดเลย เอ๊ะอันนี้อะไรเอ่ย ผมรู้สึกว่าเขาเป็นเครื่องดนตรีนะ เจ้าของไม่อยู่ ขอโทษนะครับ อันนี้ขายแล้วครับ อ๋อ เจ้าของไม่อยู่ เคยได้ยินมาว่ามันเสียงมันเพราะมากอ่ะ โอ้เสียงจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะดูแบบกังวานกังวาน เก๋มากเลย อันนี้เขย่าไข่ อันนี้ผมเล่นเป็น เป็นอย่างเดียวที่เล่นเป็น <laughs> ว่า ก็จะเป็นแบบพวก percussion แล้วก็ เนี่ยมีหมดเลยฮะ อุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องดนตรี เป็นปิกกีตาร์ก็มีนะ นี่ก็เก๋ดีนะ ผมชอบโคมไฟมากเลยอ่ะ มาดูแบบวินเทจ เก๋อ่ะ โคมไฟเท่าไหร่ครับนี่
ขายไม่ได้ขายเอามาโชว์
เอามาโชว์ โอ้โหอุตส่าห์ชมนะ
ซ้อมโคมไฟแล้วเอามาโชว์นอกนั้นขายหมด
เขาบอกเขามาโชว์แล้วไม่ได้ขาย ดับฝันเลย โอเค ก็จะมีเป็นงานไม้อ่ะ น่ารักมาก
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นแบบเป็นงานแกะนะ ผมว่า อันนี้เป็นงานไทยหรือเปล่าฮะ
ไม้บาหลี
น่ารักเท่าไหร่ราคา
มีร่มด้วยนะจ๊ะ
650นะครับ อันนี้ อ๋อมีร่มด้วย นี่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 
ต้องเอาไปคู่หนึ่งเลยนะ
นี่นี่นี่มัน เก๋อะ
คู่หนึ่ง1,200เอาไปเลย
อ๋อนี่1,200เอง
ใช่คู่นี้นะ
เห็นไหมสวยดี
มีร่มสองอันเลย
มีหมดเลย
200ครับผม
จะ present หน่อยอันนี้80กว่าปีนะคะ
โอ้อันนี้80 ปีฮะ พอดีลง YouTube โอ้โห
งานมุกเหมือนนะคะ
โหนี่เป็นงานแบบเรียกว่าฝังมุกใช่ไหมอันนี้เรียกงานฝังมุกของแท้เลย
เป็นงาน handmade
งาน handmade อายุ80 ปีเลยเหรอครับ
80กว่าค่ะ
โอ้ย
สองภาพเนี้ยค่ะแล้วก็
สองภาพนี้
กระบะมุกก็80กว่ารุ่นเดียวกันเลย
โหนี่นะฮะอันนี้ใช่ไหมครับ
จิวเวลรี่ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ของเก่า
อายุเยอะสุดในร้านเลย
อันนี้ของเก่าแท้เลยไม่กล้าจับเลย
จับได้ค่ะเปิดได้ค่ะ
<laughs> โอ้โหเก๋มาก นี่ฮะดู งานละเอียดมากอ่ะ
อันนี้45 ปีค่ะ
อันนี้45 ปีโอ้นี่รู้ประวัติหมดเลยใช่ไหมฮะ
อันนี้ของสมบัติหมดเลย
อ๋ออันนี้ของ
เอาสมบัติมาขาย
เอาสมบัติมาขายเลยนะฮะยุคนี้ต้องบอกว่า
ใช่
ต้องงัดสมบัติมาแล้ว
อันนี้เป็น souvenir ของดูไบค่ะ
เป็นสุ อ๋อของดูไบใช่ไหมฮะ
จะดีไซน์นี่นะคะ ดูไบแท้
อ๋อนี่ดูไบแท้เลย
ค่ะ เอามาจากดูไบ
โอเคฮะนี่บอกสนใจมาได้เลยฮะตลาดเลียบด่วนทุกวันอังคารมาทุกวันอังคารใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีทุกอย่าง ใช่ค่ะ อันนี้ของพม่านะคะ
โอ้นี่พม่าอันนี้เป็นเหล้าหรือเปล่าเอ่ย
เป็นงูเห่านะคะ
ว้าย
แมงป่องงูเห่า
โอ้งูเห่า เคยมีได้ข่าวว่าแบบเปิดงูเห่าเปิดมาแล้วงูเห่ากระโดดฉก
แล้ว มันยังไม่ตาย
อันนั้นยังไม่ตายผมไม่แปลกใจเหมือนกันว่าเขา เอาไว้เป็นเดือนๆแล้วยังไม่ตายไม่รู้ว่าจะตายหรือยังน่าจะตายแล้วแหละผมว่านะ โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ของน่าดูจริงๆนะฮะเดี๋ยวไปดูอีกดีกว่าว่าร้านอื่นเป็นไง ว้าวอันนี้ เดี๋ยวให้ดูอันนี้เจ๋งมาก โอ้ จะเป็นพวกป้ายต่างๆก็มีนะอันนี้น่าจะเป็นแบบ ไม่รู้ป้ายแท้หรือเปล่าโหมีเวสป้าด้วยเวสป้าก็น่าสนใจมากเลย ผมเป็นคนที่ชอบแนว เท่าไหร่ครับเวสป้า120 บาทนะครับไม่แพงเลย นี่ฮะ อันนี้ก็น่าจะประมาณสักเรียกว่า ฟุตกว่าๆว้าวอันนี้ก็สวยฮะอันนี้น่าจะเป็นงานคัดมาแล้วนะ นี่เท่าไหร่ครับ
50ครับ
อันนี้50โอ้โหดูงาน แม่อุตส่าห์ชมปูมาอย่างดีเลย กะว่าประมาณสักมีตั้งแบบ700-800โอ้โห ถูกมากฮะด้านบน100 เดียวอันนี้50 บาทเองฮะนี่พ่อค้าบอกแล้วฮะ โอเคขอบคุณมากนะครับ โอ้ย เจอแฟนแล้วนี่ฮะเพียบเลย น่าจะเป็นแนวเรโทรสวยๆนั่นเลย มีทุกขนาดฮะ อะไรของก็มี โอ้ยนี่น่ารักดี เป็นตุ๊กตาแบบ พวก Happy New พวกนี้ เยอะมาก นี่ร้านนี้โดนแน่นอนโอ้โหผมชอบมากเลยผมเป็นคนที่ชอบสะสมพวกแบบ ตุ๊กตาพวกนี้ เยอะมาก เนี่ยฮะปื๊ด สวยมากเลย ว้าว โอ้โหไม่ได้ถามราคาเลย แต่น่าสะสมอะ นี่โอ้ยอะไรอ่ะน่ารักดี อันนี้ชอบผมชอบหมวกมากเลยเดี๋ยวสักครู่ถ้าใครดูวันพีซ คือใช่เลยอ่ะ <laughs> น่ารักดีน่ารักดีใบเท่าไหร่ครับตัวนี้220เองฮะน่ารักดี
ใจลดได้นะครับ
นี่ลดได้อีกแล้วครับนี่เห็นไหมถ้าใครมาซื้อบอกเลยว่าพ่อค้าแม่ค้าใจดีมากฮะลดได้อีกนะฮะ มันจะเป็นทรงแข็งแบบใส่แบบเป็นคอสเพลย์อะไรเงี้ยได้เลยอ่ะ ชอบชอบ เฮ้ยโอ้โหผมชอบตัวนี้มาก เท่าไหร่ครับนี้ตัวนี้ตัวขาว350เองเอาไว้ตั้งได้เลยอ่ะน่าจะเป็นฝาของ อะไรนะ
Stormtrooper
อ๋อไอ้ที่เป็นแบบ ฝาแก้วน้ำใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอเค Stormtrooper เยอะมากครับ ขอบคุณนะครับ เฮ้ย มานี่คุณไหม ของวูดดี้หรือเปล่า <laughs> นี่ไง เจอวูดดี้แล้วโอ้ยมีวูดดี้ด้วยอยากได้เลย มาครบเซตเลย นี่ไหม บัตรไลเยียก็มาวูดดี้ นี่ ในรองเท้าฉันมีงู วันนี้อากาศก็เย็นๆหน่อยคนก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะเดินได้แบบสบายเลย มีอีกเยอะเลยฮะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เวลานี้ก็สวยเดี๋ยวตามไปดูนี่มาก็เก๋ดีนะเป็นกระเป๋าแบบทหารสมัยก่อนอะแบบวินเทจ น่ารักดี เออ น่าสนใจอะ ใครสายนี้ก็มาดูได้เลยอะ โหนี่กระเป๋ามีเพียบเลยฮะ นี่ กระเป๋าคาดข้างก็สวยดีของ US สวยเลยตัวนี้ โอ้ เข็มขัดหนังก็มีนะ
ไม่เราสบายดู
สวยมากครับผม อันนี้หนังแท้หมดเลยใช่ไหมครับผม
เส้นครับผม
นี่ฮะพ่อค้ารับประกันแล้วฮะว่าหนังแท้ทุกเส้นเลยฮะมาดูได้เส้นละเท่าไหร่ครับประมาณนะ
งานอันสารเลย เริ่มต้นที่250
โอ้โหถูกมากเลย
350 450ครับผม
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ก็ราคาหลากหลายแล้วแต่
อ๋อโหนี่ฮะมีตั้งแต่แบบ
ครับ
งาน pattern แบบคาวบอยครับ
ฮะ แต่ว่างานยุทธแต่ว่างานนอกทุกเส้น
มันเป็นงานลักษณะแบบคาวบอย อ๋อนี่รับประกันงานนอกเลยใช่ไหมงานนำเข้ามาโอ้โห
งานนอกครับยืนยัน
บางแบรนด์อย่างเงี้ย ฟอสซิลเนี่ย แบรนด์บ้านเราไม่มีอ่ะมันไม่มี
อ๋อเหรอ
dealer ฮะแต่ว่าอันนี้เรามีพวกนี้ฮะ
อ๋อ รู้เจ๋งอ่ะถ้าสายคาวบอยผมว่านี่แหละ
นี่แหละสายวินเทจมานี่โดน
นี่เลยใช่เลยแล้วแบบไม่แพงด้วยนะเริ่มต้นแค่250เอง
ได้
โอ้ ผมชอบเสื้อตัวนี้มากเลยอ่ะมันมีแค่ตัวเดียว มันจะเป็นแบบ เนี่ยดูดิ เท่มากอ่ะวินเทจแบบสไตล์แบบญี่ปุ่นน่ะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับ โอ้ใส่คลุมสวยมากเลยนะแล้วก็ตรงเนี้ย มันก็จะมีรูดอ่ะ ไม่อยากเดาราคาเลยตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
เปิดอยู่950ครับพี่
ว้าว950ราคาก็โอเค ราคารับได้950ไม่แพง มีเพียบเลย รองเท้าก็มีฮะ ก็จะเป็นทั้งแบบน่าจะเป็นมือสองแบบเกรดที่มันดีมือหนึ่งน่าก็จะมีด้วยนะดูดิ สวยดิ เป็นยีนก็มีนะฮะมีตั้งแต่แบบ โอ้โห ยีนมือสองแบบน่าจะคัดเกรดมาแล้วล่ะอันนี้ เดี๋ยวเรามาดูเสื้อนี่ ผมชอบแบบแนวนี้มากเลยอ่ะ คือใส่คลุมสวยมากเลยอ่ะ ใส่กับเสื้อยืดคลุมอะไรเงี้ย โห ปึ๊บปึ๊บใส่เล็กไปหน่อย อันนี้ก็สวย นี่ ใส่บังแดดแบบบังแอร์สวยมากเลยใส่คลุมปลดกระดุมอะไรเงี้ยน่ารักดี
ไม่หรอกแรกนึกว่าคนละตลาดเห็นว่าไปถ่ายรูปไปผมเลย
ว้าว
ร้านปลาหมึกไม่ได้
อันนี้น่าจะเป็นของผู้หญิงนะ น่าจะเป็นไซส์ผู้หญิงอ่ะเล็กๆนะฮะจะเป็นแบบแนวมัดย้อม
เนื้อผ้ามาครับผมอันนี้มันก็เป็นงาน
อันนี้มือหนึ่งไหมครับ
เป็นมือสองครับ
มือสองนะฮะ
แล้วก็มีมือหนึ่งครับมือหนึ่งก็มี
โหอันนี้มือสองสวยมากเลยอ่ะ
ผสมผสานครับเป็นงานที่ผมจัดขึ้นมาเอง
อ๋อ มีเสื้อวงดนตรีด้วยป่ะใช่อันนี้เป็นงานทำเองหรือเปล่าพี่
ทำเองครับผมถ้าเป็นเสื้อวงต้องให้ผม
อ๋ออันนี้เป็นแบบเอามาทำอีกทีนึงใช่ป่ะฮะ
ครับเป็นงานเขียน
อ๋อเขียนเองเดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆดีกว่านี่
งานวาดครับผมไม่ได้งานประดิษฐ์
โอ้เจ๋งอ่ะคือ เขาเรียกว่าเป็นแบบ
เดียวครับผม
ชิ้นเดียวเลย one piece เลยนะ เรียกว่า masterpiece ดีกว่าแบบตัวเดียวเท่านั้นเลย only เลย
เก็บไว้เพราะว่าก็
เก๋มากนะฮะอันนี้พ่อค้าเป็นคนวาดเองเลย
ครับผมมาจากเกาะสมุยครับ
ตัวเท่าไหร่ครับ
สุราษฎร์ครับ ถ้าตัวนี้ผมเปิดอยู่650
650นะฮะ
มันเป็นผ้าบางครับผม
อ๋อ ว้าว นี่ฮะ โอ้นี่เป็นแบบพวกอุปกรณ์หมวกกันน็อกสวยมากเลยนะถ้าผมมีมอเตอร์ไซค์ที่ผมก็จะซื้อแบบรุ่นนี้ฮะมันจะสวย มันมีความเป็นวินเทจ สีขาวเท่าไหร่ครับผม
2,000ค่ะ
อันนี้ 2,000 นะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค สีดำข้างๆก็ด้วยใช่ไหมฮะ
สีดำตัวนี้ใช่ไหมคะ1,900ค่ะ
โอ้นี่1,900ถูกกว่า ถูกอ่ะน่ารัก อยากได้มากเลย แต่ยังไม่มีมอเตอร์ไซค์ เป็นไงบ้างครับวันนี้ถือว่าแบบ ผมว่าของวันนี้ที่นี่ก็โอเคเลยนะ ถ้าเพื่อนๆแบบสนใจยังไงก็มาดูได้นะฮะที่นี่จะเปิดทุก วันอังคารนะครับ ก็ประมาณแต่ได้ข่าวว่าตั้งแต่ บ่ายตั้งแต่ 15 นาฬิกาถึง 5 ทุ่มนะฮะตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้ว ถ้าวันนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะฮะแล้ววันหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย